ตาย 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 แม่กระต่ายน้อยสุดสวยน่ารัก เธอโชคดีนักโชคดีมากมาย มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ทั้งยังเอื้อเฟื้อให้ผู้คนด้วยใจ ความรู้สึกความสุขของตนส่งต่อให้ผู้คนได้รอดมากมาย อยู่ตรงจุดนี้ได้เพราะอะไร อยู่ตรงจุดนี้ได้เพราะอะไร ก็เพราะฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันโคตรเก่ง ฉันโคตรสวย ฉันโคตรรวย ฉันโคตรมั่งคั่ง ฉันโคตรมีความสุข ทุกสิ่งที่เกิดจากข้างใน ฉันรู้สึกได้ว่าฉันโคตรรวย รวย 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 เฮ็ดอีหยังก็รวย ก็คนมันรวย สวย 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 ดูยังไงก็สวย ก็คนมันสวย หัวใจที่ดังทองคำ ปาฏิหาริย์คอยตอกย้ำว่าฉันโคตรรวย ส่งต่อแต่สิ่งดีๆ แม่ต่ายคนนี้ที่จะพาคุณรวย อยากรอดไม่ต้องแคร์อะไร อยากรวยไม่ต้องแคร์อะไร ปักหมุดลงไปว่าฉันโคตรรวย เชื่อให้สุดใจว่าฉันโคตรรวย รวย